สวัสดีค่ะ ดิฉันกันสิริพิมพ์ชัยพัฒน์เจ้าของแบรนด์ช่อไพรค่ะ
ครับสวัสดีครับดอนสุทธิพิบาลครับจากมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาครับ เดิมทีเนี่ยคุณอ๋อกันสิริเนี่ยนะครับก็เมื่อถ้าย้อนไปหน่อยมันก็ประมาณสักปี58เนี่ยนะครับเราก็ตอนนั้นช่วยเหลือเรื่องผลิตภัณฑ์ชุมชนอยู่นะครับเรื่องของ สมุนไพรพอตอนปี59เนี่ยนะครับของ ปี59เนี่ยทางคุณอ๋อกันสิริก็ได้มา เข้าโครงการของโครงการพัฒนาผู้ประกอบการใหม่ นะครับหรือว่าสตาร์ทอัพของมทรล้านนานะครับซึ่งเป็นที่มาของละอองทอง นะครับละอองทองเริ่มมาตั้งแต่ปี 60 นะครับจนมาประมาณสักกลางๆปี 62 เนี่ยครับก็เกิดอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ในเครือของวิสาหกิจชุมชนนั่นคือวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกและแปรรูปสมุนไพรเพื่อสุขภาพและความงามนะครับ เราเป้าหมายเพื่อในการผลิตสมุนไพรนะครับเพื่อสุขภาพและความงามแล้วก็เป็นที่มาของ ช่อไพรนะครับก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ในกลุ่มของวิสาหกิจนะครับแล้วก็ละอองทองนั้นทำเรื่องของ ทำเรื่องของ ความงามนะครับที่เป็นแบรนด์ก่อนหน้านั้นซึ่งมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันมาครับ
ช่อไพรตอนนี้นะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่ ซึ่งเกิดจากละอองทองที่เป็น OEM ให้ ช่อไพรมีทั้งหมด 7 สินค้านะคะ เป็น 7 Product เกี่ยวกับสารสกัดข้าวก่ำดอยสะเก็ดโดยตรงนะคะ ปัจจุบันเรามี 4 Product ที่ออกจำหน่ายท้องตลาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้รับการสนับสนุนบรรจุภัณฑ์จากอุตสาหกรรมภาคที่ 1 และล่าสุดก็คือโครงการ KBO ของพัฒนาชุมชนต้องขอบคุณภาคพัฒนาชุมชนที่ให้การสนับสนุนของเรานะคะ ช่อไพรเรามีจุดเด่นตรงที่ว่าสารสกัดข้าวก่ำดอยสะเก็ดนะคะ ซึ่งเป็น GI ล้านนา และเป็นพญาข้าวที่นำมาปลูกเพื่อให้ สำหรับการที่เปิดหน้าข้าว เป็นพญาข้าวของ ไทยลื้อชุมชนไทยลื้อที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ตรงนี้เองที่เรานำมาเพราะว่าดิฉันเองก็เป็นลูกหลานไทยลื้อเหมือนกัน และจุดหนึ่งของตัวที่ทำให้ ข้าวก่ำมีจุดเด่นก็คือสาร ต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ชะลอวัยดูอ่อนวัยและผิวพรรณผ่องใส ทำให้คุณ ถ้าทานไม่ว่าจะทานหรือเอามาใช้ในเรื่องของเครื่องสำอางก็จะทำให้คุณดูหนุ่มขึ้นนะคะดูสาวขึ้นนะคะตัวนี้ได้ผ่านงานวิจัยของคณะเภสัชศาสตร์มช.ซึ่งเราได้รับทุนสนับสนุนจากสวทช.ในการทำโครงการวิจัยสารสกัดข้าวก่ำดอยสะเก็ดนะคะ ก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของเราและขณะเดียวกันในตัวส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ช่อไพรเองนอกจากมีความเป็น สารสกัดข้าวก่ำดอยสะเก็ดแล้วเรายังมีตัวออร์แกนิกซึ่งเป็นอะโลเวล่าแล้วก็สมุนไพรต่างๆที่ได้รับการประกัน ผ่านมาตรฐานจากห้องแลบทุกตัวเรามี certificate ที่รับรองการประกันการันตีตรงนี้ด้วยค่ะ ค่ะ ช่อไพรนะคะก็เราเป็นแบรนด์แรกๆในการที่ได้นำเอาข้าวก่ำดอยสะเก็ดมาทำงานวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้ได้เป็นเครื่องสำอางค่ะ
ครับสำหรับแผนการในอนาคตของช่อไพรเองนะครับนอกจากว่าเรามีสารสกัด ข้าวก่ำในปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีสมุนไพรตัวอื่นนะครับที่กำลังทดลองทำอยู่อย่างเช่นปัจจุบันนี้ในเรื่องของกระชายขาวนะครับที่จะมาทำเรื่องผลิตภัณฑ์ของน้ำยาบ้วนปากนะครับซึ่งเป็นเรื่องของการป้องกันไวรัสได้แล้วอีกตัวหนึ่งที่ชัดเลยตอนนี้ก็คือในเรื่องผลิตภัณฑ์จากกัญชาและกัญชงนะครับซึ่ง วิสาหกิจของเราเนี่ยนะครับในนามของแบรนด์ช่อไพรตอนนี้ ได้ทำ MOU หรือว่าความร่วมมือกับกรมแพทย์แผนไทยและ แพทย์ทางการแพทย์ทางเลือกนะครับ ที่จะทำข้อเสนอในการขอปลูกนะครับกัญชาและกัญชงนะครับกับทางอย.ซึ่งส่วนที่เป็นยาเสพติดนั้นก็จะมอบให้ทางกรมแพทย์แผนไทยไปแล้วก็ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้เนี่ยทางกลุ่มวิสาหกิจก็จะนำมาใช้นะครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของช่อไพร เป็นผลิตภัณฑ์ตัวต่างๆต่อจากนี้นะครับ ทั้งสุขภาพและก็ความงามต่อนะครับในเรื่องของสมุนไพรเพื่อสุขภาพและสมุนไพรทางการแพทย์ในอนาคตนะครับที่แผนการที่ได้วางไว้ครับ
ค่ะถ้าสนใจ ช่อไพรนะคะเรามีผลิตภัณฑ์หลากหลายสามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทาง เพจนะคะรักช่อไพร หรือเบอร์โทร 0816039779 0899011187 ค่ะ